หัวแข็ง
โอ้ นี่เหลือปลาหัวแข็งตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ปลาหัวแข็งชัดๆเลยครับ นี่ครับ ปลาแม่น้ำ โคตรเห็ดละโงกครับ โคตร โคตรเห็ดละโงกจริงๆครับ นะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับ มื้อนี้ก็ชอบชวนหา ก็ถือแหมาคือเก่าครับ ก็สิมาเลาะเบิ่งปลาแม่น้ำคือเก่านี่แหละครับ นี่ครับ มาก็สิหว่านจุดนี้เลยนะครับ แวบ แตกดีขนาดแหก็ได้ครับ เดี๋ยวลงไปเช็คเบิ่งครับ มาลุ้นครับ สิมีปลาอยู่บ่ครับมื้อนี้ ก่อนหน้านี้มีคนมาหว่านก่อนไปแล้วครับ ชั่วโมงหนึ่งครับ เพิ่นเมือแล้ว ผมมาทีหลังครับ แต่ก็สิมาลืมหลังเพิ่นนี่ละ ถ้าหมานก็สิได้คือเก่าครับ หมานไผหมานมันครับ เพิ่นเว้า นี่ครับ น้ำก็จะลึกประมาณนี้ครับ รู้สึกว่าสิมีอยู่ครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ มันสิมีทางหลังอีกตัวหนึ่งครับ ครับ นี่ตัวนี้ปลาหัวแข็งน้อย นี่ครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้ปลาตะโปมาตัวหนึ่งแล้วครับ ผมหว่านกับปลาขี้ลามตัวหนึ่งครับ บ่ได้ถ่ายรูปครับ ฟ้าว ฟ้าวมาครับ ฝนตก เก็บซะก่อนครับ สะสมไปเรื่อยๆครับ มีคนมาหว่านก่อนครับ นี่ครับ เหลือปลาหัวแข็งตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ อยู่ทางใน เอายังบ่เบิด ปกติมันจะอยู่เป็นฝูงนะครับ ปลาหัวแข็ง อันนี้ได้ตัวเดียวครับ สงสัยหว่านบ่ถืกจุด เพราะว่าน้ำมันยังกว้างครับ มันลึก เรียกว่าไปนำเพิ่นหมดครับ เพิ่นไถมาหว่านก่อนครับ เพิ่นเอาเมือก่อนหมดบ่ครับ ผมมาทีหลังแล้วเหลือน้อยปลาครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็สิเลาะไปเรื่อยครับ นี่ครับ ช่วงค่ำช่วงบ่ายเป็นแบบนี้แหละครับ ช่วงแลงๆ ใกล้สิค่ำครับ นี่ครับ จุดนี้ มาดักเบิ่งครับ น้ำมันจะเป็นลำห้วยต่อกับแม่น้ำครับ จุดนี้ครับ พลาดบ่ได้ครับ จุดนี้ต้องมาครับ มาเทื่อใดก็ได้ ฝนตกฝนรินก็ต้องมาเบิ่งจุดนี้ครับ ซุกซุ่มครับ ปกติจุดนี้ปลาครับ นี่ครับ เห็นบ่อนอยู่ในป่าอยู่ครับ เดี๋ยวรอดักเบิ่งฝูงมันออกมาครับ รู้สึกว่าสิมีหวังอยู่ครับ น้ำก็ลดลงไปเรื่อยแล้วครับ เห็นหญ้าบ่ครับ หญ้าต่อหน้าผมนะ มันสิมีคราบดินคราบโคลนครับ ฝั่งทางหน้าก็หลายครับ บ่แล้ว การหาอยู่หากินครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ บ้านนอกบ้านนาหาอยู่หากินครับ เอา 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 ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ย แวบ โอ้ย แตกดีขนาดครับ ตรงเป้าหมายครับ โอ้ย ตอนย่างลงไปก็ระวังเศษไม้เศษแก้วครับ อาจจะมีคนถิ่มลง อันตรายครับ ครับ มุมกว้างครับ บรรยากาศครับ ตอนนี้ยังบ่ค่ำปานใดครับ ยังพอเห็นแสงอยู่ครับ ช่วงนี้ ถ้าบรรยากาศมันเงียบสงบ ปลามันก็สิมาหลายครับ ถ้าเราต้องน้ำต้องในนี่ คนมากวนดุๆ มันก็บ่ค่อยมีครับ รู้สึกว่าสิตำอยู่ครับ อุ้ย เต็มๆ เลยครับ เป็นหมู่ครับ รอบนี้ครับ ปลาตาโปครับ ปลาตาโปตัวบักใหญ่ครับ โอ้ย คุ้มค่าครับ ดีที่ผมมาครับจุดนี้ครับ บ่เคยพลาดครับจุดนี้ คุ้มค่าเลยครับ นี่ครับ ปลาตาโปครับ เป็นฝูงครับ นี่ปลาหัวแข็งพร้อม นี่ครับ ผมให้เบิ่งชัดๆ ครับ ปลาตาโปครับ เดี๋ยวไปเอาแยงมาใส่ก่อนครับ เดี๋ยวมันสิตายก่อน นี่ครับ เก็บครับ เอาหัวแข็งก่อนครับ เอาหัวแข็งก็มี นี่ครับปลาตาโป ตัวเบ้อเร่อเลยครับ
ตาปูครับตา
นี่ครับ เบิ่งชัดๆครับเพื่อคนไปรู้จักปลาทางอื่นครับเป็นจั่งใดครับมันคล้ายๆปลาตะเพียนนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับนี่ครับ ตรงหลังจะมีฟันเลื่อยนะครับ ปลาตาโปครับ ปลาบ้านผมเอิ้นครับ แถวหนองหานว่าปลาตะกาง ปลาตากลางเนี่ยครับปลาตะโปครับใส่เงียงว่าสิไปขังไว้ก่อนครับอย่ามันตายครับตัวนี้ ขังไว้เป็นจุดเป็นจุดแล้วก็ย่างเลาะไปครับ ขึ้นไปทางเทิงครับบ้าน นี่ครับ จุดนี้น้ำมันยังเชี่ยว อยากลองว่านลงมาไกลๆพุ่นครับ ตรงเกาะกลางๆครับถ้าว่านถึงน่าจะได้ปลาครับเห็นคลองมันขึ้นพุ่น หมดกำลังลองมือครับอุ้ยวืดวาบโอ้ยบ่ถึงครับ อีกวานึงครับสิถึงฝั่งพุ่น น้ำก็ไหลแรงครับ เชี่ยวครับไหลลงไปแล้วครับ ว่านแหจุดนี้แหสิเหลืออยู่จุดใดครับ ไหลลงไปทางใต้แล้วครับ โอ้ไหลเร็วครับจนหลุดฮอตเฟรมครับน้ำไหลแรงตรงนี้ครับ กระแสน้ำยังเชี่ยวอยู่ครับ โอ้หลักไกลครับ ผมว่าสิว่านไปปุ้นแล้วครับไกลๆผมว่านบ่ถึงนิดนึงครับ ไกลเกินครับ ลองกำลังเบิ่งบ่ถึงครับ ประมาณ10กว่าเมตรบ่ถึง เอ้าบ่เป็นหยังครับเบิ่งหม้องใหม่ครับ จุดนี้ก็จุดที่ลงลวงนั่นแหละครับลงด้านนั่นแหละครับน้ำก็เริ่มใสแล้วครับเห็นดินทรายครับทางหน้าครับ เป็นหาดทรายแล้วครับจุดนี้ รู้สึกว่าจะมีปลาน้อยหลายครับทางหน้าครับ แต่แหผมมันอยากห่างครับ อ๋อสิว่าเลยล่ะครับมันค่ำแล้วตาเพิ่นก็จะอาบน้ำอยู่ฝั่งพุ่นครับเพิ่นฮ้องมาใส่เพิ่นอยากลงอาบน้ำครับผมก็สิขว้างเลยครับโอ้ยน้ำตื้นขนาดครับ ตื้นแฮงแล้วครับหม้องนี้ น้ำตื้นแฮงแล้วครับจุดนี้ครับแต่ทางหน้ายังเป็นกระแสเชี่ยวครับทางเทิงครับ ตื้นแฮงแล้วครับ สงสัยปลาที่ยังบ่เข้ามาแล้วแบบนี้ครับ ถ้าบ่ค่ำครับ นี่ครับ มีจัดครับ บ่มีจักโตครับปลาน้อยเลาะครับเนี่ยตาเพิ่นอยากอาบน้ำครับฝั่งพุ่นนะผมเอ้าเพิ่นอาบซะ
ฟังเจ้าครับ ตั้งพุ่นได้ป่าสิหลายพระพุ่น
เพิ่นนั่งท่า นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วครับ ตะเว็นตกแล้วครับ กล้องก็เริ่มสิถ่ายบ่ได้แล้วครับ บรรยากาศครับนี่ครับ หว่านจุดจอดรถครับ ได้ปลาตะโปอีกโตหนึ่งครับนะครับ ขึ้นมา เรียบร้อยครับ มาแล้วก็ลงกระทะของผมไปเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หาปลามาก็หาอยู่หากินนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม